สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี คอฟุตบอลทุกคนทุกท่านครับ วันนี้เจอเจอกับผมเดนัทเทพบอลอีกแล้วครับ เราเจอกันกับโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนวันอาทิตย์ครับ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือดเหมือนเดิมครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอลวันนี้นะครับและนัดตั้งใจมากสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนวันนี้ สาม ทีมครับที่น่าเรียกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้กับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับวันนี้ดูคลิปนี้ให้จบการันตีความสดชื่นอย่างแน่นอนครับส่วนใครอยากได้เพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องหน้าคลิปตรงนี้ ตามมาเจอเจอกับนัดในชมรมได้เลยครับทางเข้าชมรมอยู่ใต้รูปโปรไฟล์เข้าชมรมฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ มาคู่แรกครับวันนี้ ไปลุยกันที่เอเวอร์ตันครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางด้านของไบรตันนะครับก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นเนี่ยแนวต้านเสมอไหนเสมอกันนะครับนัดแนะนำให้มองไบรตันได้เลยนะครับเกมแรกเนี่ยนะครับเอเวอร์ตันผิดฟอร์มเยอะเลยนะครับบุกไปพ่ายให้กับน้องใหม่อย่างลีดส์ยูไนเต็ดมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนไบรตันเองก็ค่อนข้างน่าผิดหวังครับเป็นเกมในบ้านนัดแรกนะครับนัดที่ผ่านมาทำได้แค่นะครับเสมอกับฟูลแลมไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งก็ได้มาเพียงหนึ่งแต้มเท่านั้นแทนที่จะได้สามแต้มนะครับแต่วันนี้เองเนี่ยในเรื่องของความพร้อมขุมกำลังตั้งแต่ปรีซีซั่นที่ผ่านมาตั้งแต่นัดเจาะลึกไปดูมานะครับก็ยังมองว่าไบรตันเองแอบดูดีมีภาษีกว่าวันนี้ก็นำทัพมาโดยเวลเบกมิโตมะนะครับก็เชื่อว่าวันนี้ปิดประตูแพ้ครับสำหรับทีมเยือนอย่างไบรตันและมีโอกาสที่จะบุกมาเก็บสามคะแนนแรกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนวันนี้ด้วยนะครับมองไปที่ไบรตันได้เลยครับ คู่ที่สองครับเป็นนะครับเจ้าถิ่นอย่างคริสตัลพาเลซครับเปิดบ้านต้อนรับผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์คู่นี้เนี่ยนะครับคริสตัลพาเลซดูดีกว่าเล็กน้อยครับก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นก็ไม่ได้แปลกอะไรครับเพราะว่านี่คือเกมในบ้านของพวกเขานะครับแต่หากเจาะลึกไปดูวันนี้นะครับนัดอยากให้มองไปที่ทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์เชื่อว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับจะมีหนึ่งแต้มกลับออกมานะครับเกมแรกก็ถือว่า ดูดีครับสำหรับคริสตัลพาเลซเป็นหนึ่งแต้มสำคัญที่บุกไปเสมอกับเชลซีมาได้นะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนฟอเรสต์เองระเบิดฟอร์มตั้งแต่เกมแรกครับก็ถือว่าเข้าฝักเข้าฝามีความมั่นอกมั่นใจเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนครับหลังจากที่เปิดบ้านนะครับอัดทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดไปถึงสามประตูต่อหนึ่งนะครับวันนี้ความพร้อมทุกอย่างมันดูใกล้เคียงนะครับแต่ปัญหาหลักเลยคริสตัลเองนะครับก็เสียผู้เล่นตัวหลักครับกองหน้าตัวเก่งเดอะแบกเลยเนี่ยอย่างด้านของเอเซ่ให้กับอาร์เซนอลไปเมื่อวานนี้หมาดๆเลยนะครับส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์เองวันนี้ก็นำทัพมาโดยตัวเก่าอย่างด้านของกรีนวูดแล้ววันนี้โอกาสที่จะจบกันไม่ลงเป็นไปได้มากที่สุดจริงๆครับทุกอย่างมันดูใกล้เคียงกันไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เชื่อว่าฟอเรสต์จะมีหนึ่งแต้มครับไม่แพ้เป็นอย่างน้อยหรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับที่จะบุกไปเก็บสามแต้มมองไปที่ทีมเยือนครับอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้เลยครับ ปิดท้ายคู่ที่สามครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนนี้ครับเป็นเจ้าถิ่นอย่างฟูลแลมครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้ก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นครับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูดีกว่าครับเงื่อนไขวันนี้บุกมาบังคับชนะถึงจะได้เฮนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยแม่เจาะลึกไปดูภาพรวมบางอย่างมาของทั้งสองทีม ไม่อยากให้เลือกฝั่งเลือกฝาไม่อยากให้เลือกข้างใดข้างหนึ่งครับวันนี้สิ่งหนึ่งที่เราชอบมากคือต่ำเต็มเกมนะครับเอาภาพรวมก่อนนะครับฟูลแลมเนี่ยเกมแรกถือว่าดีครับไปยิงนะครับเสมอทดเจ็บเนี่ยกับทางด้านของไบรตันทำให้เก็บหนึ่งแต้มสำคัญมาได้วันนี้ความได้เปรียบของเขาคือเกมในบ้านแต่การเสริมทัพเนี่ยกลับเป็นทางด้านของอาร์เซนอลที่ดีกว่านะครับแม้เกมแรกอาร์เซนอลเองจะทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะแพ้อาร์เซนอลมา ศูนย์หนึ่ง นะครับแต่ว่าเกมนั้นก็ถือว่ามีทรงครับการเสริมทัพได้นะ กองหน้าที่สามารถนะครับเรียกได้ว่า จบสกอร์ได้ดีขึ้นเนี่ยแม้จะยังไม่เห็นผลแต่ก็ถือว่าน่ากลัวใช้ได้นะครับเอมโบโมกุนย่าและเบนจามินชัตโกจากไรซิกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับนัดย้อนกลับไปจาก Head to Head นะครับแม้คุณภาพของตัวนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะดูดีและยกระดับขึ้นแต่ นะครับ การจบสกอร์ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับยังมีหลายจุดที่ต้องปรับปรุงเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้ สี่ ห้า เกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ยจบต่ำไปถึงสี่เกมนั้นแนะนำครับคู่นี้มุดต่ำเต็มเกมครับวันนี้เก้าสิบนาทีไม่ถึงสามเมล็ดอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ชอบตามมาได้เลยนะครับส่วนเพิ่มเติมมากกว่านี้จะเจอกับนัดในชมรมทางเข้าชมรมอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ครับเชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขขอให้ทุกท่านโชคดีครับ